จัดหนักจัดเต็มทั้งเวทีและแสงสีเสียงเหมือนเดิมนะคะ แม้จะต้องจำกัดจำนวนผู้ชม เพราะนี่คืองานใหญ่ครั้งแรกในรอบ สอง ปีสำหรับคณะลิเกของพระเอกธนกรทันทิพย์ดวงดี คณะลิเกน้องใหม่ค่ะ เพิ่งเปิดตัวก่อนโควิด สิบเก้า จะระบาดได้ไม่นานนะคะทำให้ที่ผ่านมาแทบไม่มีโอกาสเปิดวิกที่ไหนทำได้แค่ไลฟ์สดขอมาลัยออนไลน์จากแม่ยกเท่านั้นค่ะทันทีที่รัฐบาลประกาศเปิดประเทศให้สามารถจัดงานได้ตามมาตรการสาธารณสุข ก็เลยขอเอาฤกษ์เอาชัยนะคะจัดพิธีไหว้ครูครั้งใหญ่พร้อมกับคอนเสิร์ตการกุศลในคืนวันศุกร์ดิบมอบค่ามาลัยทั้งหมดให้วัดทองคุ้งจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ลิเกเราเนี่ยไม่ได้จัดงานมานานแล้ว พอประเทศปลดล็อกใช่ไหมฮะก็เลยคิดว่า อยากจะรำลึกถึงครู อยากจะบูชาครูนะฮะเป็นปลุกขวัญครับปลุกขวัญศิลปินลิเกด้วยกันด้วยครับ ครับผมก็ประมาณนั้นก็ติดต่อสาธารณสุขนะครับ ให้ไปมีการตรวจวัดโควิด คัดกรองอย่างดีครับ แล้วก็ไปติดต่อขอเสียงนะครับ แต่ว่าทางอำเภอกับทางสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าถ้าจัดงานไม่เกิน สองร้อย หรือ ห้าร้อย คนเนี่ยก็ให้จัดได้เลย
ส่วนของพิธีไหว้ครูก็จัดใหญ่นะคะ เห็นได้จากบายศรีเก้าชั้นค่ะ เพราะได้รับเกียรติจากอาจารย์วิโรจน์หลานหอมหวน มาประกอบพิธีอ่านโองการให้นะคะ นี่เป็นครั้งแรกในรอบปีเลยตั้งแต่ล็อกดาวน์ที่ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงลิเก ได้กลับมาจัดประลัมพิธีอีกครั้ง อาจารย์บอกเลยค่ะดีใจมากนะคะ เพราะว่าหลายเดือนที่ผ่านมาวงการลิเกเงียบเหงาเหลือเกินค่ะ
มันก็ ห่างเว้นมาหลายหลายตั้งแต่หยุดจากโควิดไปนี่ก็ คือปีที่แล้วนี่มันมันมีอยู่ช่วงนี้มั้ยล่ะที่มันจะหาย หายอ่ะก็ก็เริ่มมีงานหน่อยหนึ่ง พอมีงานหน่อยเอามาอีกแล้วพอมาเขาก็สั่งงดไป โควิดจางใช่ไหม ก็มามาหลายเจ้าภาพมาหาแล้วเดี๋ยว อีก สองวันนี้ก็ไปอยุธยาไป นครสวรรค์นะแล้วก็ไปมหาชัยอย่างเงี้ยลูกศิษย์ลูกศิษย์เก่าๆเขา
ดูจากคิวจัดงานพิธีไหว้ครูลิเกของอาจารย์วิโรจน์หลานหอมหวนที่เริ่มกลับมาในหลายจังหวัด ก็ช่วยยืนยันได้ค่ะว่าวิลิเกตามจังหวัดที่มีการผ่อนปรนจากมาตรการเปิดประเทศ น่าจะเริ่มกลับมามีงานกันอีกครั้งนะคะ และถึงแม้จะจัดงานได้แล้ว อาจารย์วิโรจน์ก็ยังฝากบอกผู้ชมด้วยว่ายังไงก็ต้องป้องกันตัวเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหากเกิดคลัสเตอร์ขึ้นมาใหม่ ก็อาจจะนำไปสู่การล็อกดาวน์อีกครั้งค่ะ